เอ้ เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE แล้วนะครับผมอยู่ผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' versus Imposter V three Mod นั่นเองนะครับผมกลับมาต่อกันอีกครั้งใน mod นี้นะครับผมผมรัก mod นี้มากเลยนะ mod นี้นับว่าเป็นหนึ่งใน mod ที่ผมรักที่สุดใน Friday Night Funkin' เลยก็ว่าได้เป็นหนึ่งในนะ โอเค โอ้ใช้เมาส์คลิกเหรอ โอเคเจ๋งดีเจ๋งดี option ใหม่ว่ะ โอเคครับผมโอ้ week โพลัสอ๋ออันนี้เพลงเดิมเนาะตาตามูกัสอันนี้โอเคผมมาต่อกันใน week สองครับผมโอ้มีสี่ week เลยเหรอโอเค มาครับผม เพลง week นี้ครับผมมีซัสซัสโทกัสไลท์ดาวเรแอคเตอร์แล้วก็ Ejected ครับผมไปเริ่มกันเลย ผมคิดถึง mod นี้มากเลยนะไม่ได้เล่น mod นี้แบบนานมากๆแล้วอะ ผม <sighs> เป็นหนึ่งใน mod ที่ผมรักที่สุดเลย ขอบคุณพระเจ้าเราหนีไอ้ Imposter สีแดงได้อีกทีอะ เฮ้อขี้แตกเอ้า โอ้หวัดดี อ่าฉันเป็น crewmate ว่าไงเพื่อน อ่าฉันไม่เห็นเชื่อมันเลยอะ แล้วนายก็ดูแปลกๆด้วยไม่อยากจะบอกให้พูดตรงๆเลยนะ ว้าวเอ่อ นั่นไม่น่ารำคาญไปเหรอเวน ว้าวเพื่อน ฉันเริ่มคิดจริงๆแล้วเนี่ยว่าแกเป็น imposter เนี่ย บางครั้งนายก็ต้องหุบปากใน ไม่ค่อยว่า โอ้ shit โอ้โอ้ fuck ยาวมาก โอเคเอาเป็นว่าเขาเขาด่าเรา แบบหนักมากเพราะว่า เราไปคิดว่าเขาเป็น imposter อะโอเค โอเค แล้วเขาบอกให้เราหุบปากเออนั่นแหละ ฉันไม่ใช่ imposter อ่ะฮะ โอเคนั้น ก็เข้าใจตรงกันแล้วนะ
Three, two, one.
โอเคคุณ imposter ครับ มาดูเพลงคุณกันหน่อย เอ้ยเพลง mood ต่างกับไอตัว imposter มากเลยนะจริงๆต่างกันมากเลยนะ มาครับผม โอ้ โอเค มันเหมือนซัสซัสมูกัสอยู่เนอะ เหมือนซัสซัสมูกัสอยู่นะคน อ๋อ โอเคฮะ โอ้ อ๋อ โอ้ ไม่เร็วเลยนะ ผมชอบมอนนี้มากเลยอะ มันทำให้ผมชอบมอนนี้มากกว่าเดิมอีกอะ เขารีมิกออกมาได้ดีมากอะ แล้วโน้ตเดือดด้วยนะ เฮ้ย mod นี้มันยากขึ้นนะ เฮ้ยผมชอบด้วยแล้ว ไอ้ผมเห็นก่อนนะเนี่ยที่ crewmate ถือไอ้ไอ้เนี่ยเออไอ้แล็ปท็อปเนี่ย มันเป็นยี่ห้ออะไรอะเอ่อ Imposter ยี่ห้อ Imposter หรือแบบยี่ห้ออะไรยี่ห้อ Crewmate ยี่ห้อ เอ่อ เอ่อไอไอไอ Poster ไม่ใช่ iPhone นะครับผมเป็น iPoster เออแต่ก็ไอเดียดีนะที่เขาแบบ Crewmate ใช้เป็นในเนี่ย Crewmate ใช้เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่แบบทำ quest หรือแบบลำโพงเงี้ยไว้แจ้งอะไรเงี้ย เฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดี โอเค อ๋อ Damn บีด บีดบีดบีดกวนดีนะ อ่าโอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้ crewmate ใช้ได้เลย แต่ตอนนั้น mod เนี่ยมันชื่อ versus Imposter นี่อ่ะโอเคว่าละ เออโอเค ฉันเป็น Imposter พอใจหรือยังฮะ พอใจละ ให้ตายสิตื้อจริงๆนะนายเนี่ย แบบไม่ได้ล้อเล่นนะคือแบบมึงโง่วะเนี่ย อ่าใช่ นี่นายคิดหรือ เอ่อนี่นายคิดบ้างหรือเปล่าเนี่ยว่าฉันพูดอะไรใส่นายเนี่ยฮะ แบบมึงเข้าใจภาษาอังกฤษไหมเนี่ย อ่าประมาณคือคือคือ เออนั่นแหละภาษาอังกฤษอะคือคือในเนี้ยเราผมแปลไทยให้อะเออ อือเข้าใจ เออกูว่า ไอ คิว test ของมึงออกมาติดลบแน่ๆเลย ไอ้โง่เอ้ย อือหือ เบียร์มึงกวนตีนใช่ไหมเลย มาผมเพลงสอง คืออะไรไม่รู้ลืมละมา โอ้ ตัดไฟครับผม เท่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  โอ้ จีด ผมชอบมากเลยอ่ะ เฮ้ยโน้ตเดือดด้วย ที่เขาตัดไฟอย่างเงี้ยเอ้ยเท่ โอ้ยมัน ชีด เฮ้ยมดนี้มันเดือดว่ะคุณเดือดมากเลยอะ เอ้ยผมชอบเอฟเฟกต์นี้ยังไงผมก็ชอบเอฟเฟกต์ตัดไฟอะ เท่มากเลยอะ อ๋อ โอ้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  ถ้าบอกว่าเพลงนี้เป็น Sabotage Remix ผมก็เชื่อนะมันดีมากเลยอะ ที่ผมว่าจะมีผมบอกว่าจะให้ mod นี้อัปเดตใน Funky Friday เร็วๆนี้นะผมอยากเล่นเพลงนี้มากเลยอะ ยังไงเอฟเฟกต์ไอตรงตัดไฟนี่ก็เท่อยู่ดีวะ อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค อู้ว้าว จัดไหมมอนสเตอร์ ชีส เดือดว่ะคน ผมโคตรชอบเลยเพลงเนี้ย โคตรชอบเลยอ่ะดีมากอ่ะ ไม่ไม่ผิดหวังนะเนี่ยตอนแรกจริงๆผมไม่นึกว่า mod นี้จะมีอัปเดตด้วยซ้ำนะแต่แบบอัปเดตมาแล้วคือแบบ โอ้ <coughs> โอเคเจี๊ยบคิดว่าพวกเราหนีออกมาได้แล้วนะ เจ๋งเลย นี่มึงโง่เนี่ยกูยืนอยู่งี้ เออ เอา โอเคเราอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้ตรงไหนวะโอ้มีพวกตัวละครอะไรตารางเต็มเลยมี Among Us Drift ด้วย Among Us Drift แล้วก็ ตัว Amogus สีขาวครับผม โอเคครับผมมา โอ้โน้ตเดือดเหมือนกันเนี่ย ชี้ Damn เดือดไปว่ะคุณ มอนนี้มันเดือดเกินไปว่ะ เอ้ยท่อนนี้คุณคุณนะท่อนนี้คุณคุณนะ จำไม่ได้ว่ามันเหมือนเพลงอะไรแต่มันจำไม่ได้ว่ามันเหมือนเพลงอะไรสักเพลงอะ อู้ชิต เฮ้ยมันเดือดเกินไปว่ะจริงๆมอนเนี้ย ตึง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 อ๋อไม่เหมือนเหรอโอ้พระเจ้าเจ้า โอ้โน้ตมันมากเลยอะ เดือดเกินเดือดเกินมอนนี้ มันมากอะ วู้ เจ๋งว่ะ โอ้ เดือดเดือดมาก วีค คือจากปกติอะผมชอบไอตัวแดงอยู่ละ แม่งทำให้ผมชอบตัวเขียวแบบมากอะมากกว่าตัวแดงซะอีกอะ ตัวแดงจะออกแนวสบายกว่าแต่แต่จริงๆผมบอกให้ว่าผมชอบทั้งสองตัวเลยแบบรักมากๆเป็นลูกรักเลยผมแบบอยากจะเอาตุ๊กตา Among Us มานั่งกอดแล้ว <laughs> อยากจะซื้อมานั่งกอดโอ้ โอ้ระเบิดครับผม โอ้
Three, two, one,
เท่ เท่มาก แบบเราตกลงมาอย่างเงี้ย เชี่ย เท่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 ผมชอบผมชอบไอเดียนี้มากผมชอบไอเดียนี้มากโคตรฉลาดเลยแล้ว Imposter กลายร่างด้วย มา โอ้เสียงเปลี่ยนนิดหน่อยนะ โอ้ยโน้ตเดือดตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ โอเค อ่าฮะ โอเค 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 จัดไป เชี่ย ท่า boyfriend เท่มากผมชอบผมชอบท่า boyfriend มากอะ boyfriend ไม่ดูเท่กว่าเดิมเยอะเลย แต่ว่าผมไม่รู้ในเรื่องนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอ้ยังมีเพลงของซับซับโทกัสอยู่ข้างหลังด้วย instrument อะ โอเค Damn โน้ตมันเดือดว่ะ โอเค โอเค เพลงนี้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โคตรนานเลย อันนี้คือจบแล้วใช่ปะ โอ้ตึงตึงตึง ตึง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  โอเค ตึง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  อ้าวผมชอบมากเลยอ่ะ เฮ้ยวีคนี้แม่งเจ๋งอ่ะเจ๋งมากๆเลยอ่ะ โอเคสุดยอดสุดยอด มาผมยังเหลืออีกสองวีคเนาะ สเกลตครับผมเพลงมีสามเซมซัสซี่บัสซี่ไรวอลและคริวเมดครับผม ไม่ไม่ใช่คริวเมดชิลเมด What the fuck เอ๊ะ What the fuck โอ้ เฮ้ย ไม่เร็วนะ อะไรเนี่ยอมองอพิเซลเหรอ ทำไมตัวแดงมันอ้วนขนาดนั้นมันดูอ้วนแปลกๆนะ โอ้ เจี๊ยบีดเดือดนะเนี่ย ตึงตึงตึง ตึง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  Damn อ๋อ ปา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  เดี๋ยวมันวนลูปสามรอบเหรอ อู้ โอเค โอเค เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ๋อ Damn ตึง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  เท่เท่ มา โอเค คนนี้อาจจะเป็น crewmate จริงๆก็ได้นะ แล้วผมชอบด้วยที่เอ่อถ้าเขาเป็นเอาไม้ไว้บนหัวน่ารักเด น่ารักอ่ะที่ไม้อยู่บนหัวอโมกุส โอเค ครีเอทีฟดี ยเจ๋งนะ เออสำหรับใครที่ไม่ได้ดู week แรกเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับใครที่อยากไปดูเพลงของ week แรกเนาะผมบอกเลยว่าเพลงนั้นดีมาก โอ้เอโค เฮ้ยเท่เท่เท่ โอเค เอ๊ะเออฮะ เวยวะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยหนูเนี่ยอะไรเนี่ย เอาเดี๋ยว บี เอฟ เราเป็น imposter เหรอ บี เอฟ เราถือมีดอะเออเชีย บี เอฟ เราเป็น imposter ครับรอบนี้ เรามาฆ่า crewmate ไป โอเค โอเค Damn Damn เฮ้ยเพลงมันเจ๋งนะเนี่ย ถึงอาจจะแบบไม่ได้มันมันมันเท่าไอไอ Imposter สีเขียวอะไรเงี้ย แต่เป็นเพลงที่แจ่มนะ ให้พูดอะคือแบบแจ่มกว่าหลาย mod เลยอะแบบหลายๆ mod เลยจริงๆ mod นี้คือแบบ เขาคนทำเพลงเขารู้รู้งานมากอะ ไอ้เจ้าหนูแกทำไงล่ะแกจะรอดจากปลายมีบีเอฟยังไงล่ะฮะ โอเคจบแล้วเหรอโอเคเหลือวิ่งนึงครับผมมาโอ้โหยี่สิบสองนาทีเองเหรอแป๊บเดียวเองนะเนี่ยน่าจะทันอยู่ถ้าไม่เกินสามสิบนาทีผมก็ทำลงคลิปได้แหละ มาผม Defeat ครับผมมา week เดียวมีไม่มี track เดียว Defeat มาครับผมมาดูกัน โอ้ มาครับผม อูชิต แอนิเมชัน smooth มากอะ เฮ้ยที่ผมชอบแอนิเมชันตัวนี้มากเลยอะสีดำเนี่ย smooth มากอะ โอ้เอาว่ะมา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  โอ้เริ่มรัวเริ่มรัว โอเค โอ้ เอาว่ะ เฮ้ย เพลงมันนะเว้ยเพลงมันนะเว้ย โอเค โอ้ โอเคโอเค Damn โคตรเดือดอะเพลงนี้โคตรเดือดเลย เฮ้ยมัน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  จีด ผมมาเห็นแอนิเมชันตัวนี้แล้วผมประทับใจมากมัน smooth มากอะ เอาว่ารัวต่อว่ะ โอเค ตราบใดที่ไม่ใช่แจ็คผมก็ว่าน่าจะไหวอยู่มั้ง โอ้ เดือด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  โอเค โอ้ โน้ตเดือดมากท่อนท้ายชอบ เว้ย full combo อ่ะเอาว่ะโอเคโอเค โอเคเจ๋งเจ๋ง รักมาก mod นี้ มีเพลงในฟรีเพลงไหมฟรีเพลงฟรีไหมผมยังไม่อยากให้หมดเลยอ่ะมีเถอะนะมือเถอะนะมีเถอะนะ โอ้มีทุกเพลงยกเว้น ไอ ไอไอตัวเนี้ยเออเขาเรียกว่าอะไรนะ Defeat ผมชอบ Reactor มาก โคตรชอบเป็นเพลงที่ผมรักที่สุดใน mod นี้เลย โอเค นั่นจะเป็นทั้งหมดของ mod ในวันนี้ครับผมเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับถ้าชอบนะครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่สรุปกันท้ายคลิปกันสรุปนะครับผม mod นี้ทำมาได้เจ๋งมากเฮ้ยมันจริงๆมันพัฒนาจากแบบก้าวกระโดดมากเลยนะถ้าให้พูดจากแบบ mod ตัวแรกอะในเวอร์ชันสองอะที่เป็น Imposter อะที่เขาทำมาเป็น full week อะอันนั้นคือดีมากเลยนะไอสามเพลงแรกอะซัสซัสมูกัสอ่า Sabotage กับ Meltdown ตอนแรกที่ออกมาคือดีสุดๆแล้วทำให้ผมรัก mod นี้ไปแบบมากๆแล้วอะแล้วทีนี้คือมาเสริมกันด้วยอัปเดต วี สาม ที่เพิ่มมาอีกสาม week แล้วสาม week เนี่ยมันเป็นสาม week ที่เจ๋งมากๆผมอาจจะไม่ได้ reaction เท่าแบบตอนก่อนอะไรเงี้ยนะเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วแล้วคนเขานอนกันหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องลดเสียงตัวเองลงหน่อยก็เลยไม่พยายามอะไรมากเนาะแต่ว่าทำออกมาดีจริงๆครับผม mod นี้ขึ้นแท่นสิบอันดับในนี่ได้เลย mod ที่ผมชอบที่สุดเลย Best Soundtrack Best Animation Best Gimmick ไม่มันไม่มีกิมมิคหรอกแต่แบบเออหลายๆอย่างอ่ะเออนั่นแหละโอเคครับผมเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับผมถ้าชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาตัวไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ